คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครบู๊นะครับที่ทางช่องเจ็ดสีเนี่ยกำลังสร้างอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องร้อยป่านั่นเองนะครับร้อยป่าเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ใครหลายๆคนเนี่ยยังติดตามนะครับแล้วก็อยากรับชมนะเพราะว่ามันเคยเป็นนวนิยายมาก่อนนะครับก่อนที่จะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์โดยฝีมือของอาหลองภักดีวิจิตรนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาอ่านเรื่องย่อให้ทุกคนฟังนะครับเรื่องย่อเนี่ยจะเป็นเรื่องย่อจากทางที่เพจละครช่องเจ็ดสีนะครับเขาได้ปล่อยมานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาอ่านเรื่องย่อในหลายๆรูปแบบนะครับผมซึ่งจะเป็นเรื่องย่อในเวอร์ชันละครที่กำลังจะมาทำนะเคยอ่านไปแล้วแหละครั้งหนึ่งนะครับมีใครหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหเปลี่ยนจากนวนิยายเนี่ยเยอะมากนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปอ่านเรื่องย่อจากทางนวนิยายด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องราวนะครับในเรื่องร้อยป่าเนี่ยว่าในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราอ่านไปทีละประเด็นแล้วกันเนาะเดี๋ยวอ่านของเวอร์ชันละครก่อนละกันนะครับที่เราจะได้ดูกันละครเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปฟังกันละกันเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ป่าไม้หนุ่มผู้ยึดมั่นในอุดมการณ์เขาไล่ล่าจัดการขบวนการค้าไม้เถื่อนและทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องไม่เว้นแม้แต่จับกุมพ่อของหญิงคนรักที่กระทำผิดกฎหมายมิหนำซ้ำความรักของเขาต้องพังทลายเมื่อเขาถูกใส่ร้ายว่าฆ่าแม่ของเธอและเธอรับมั่นหนุ่มลูกชายมหาเศรษฐีที่มาติดพันเพื่อประชดเขาโดยไม่รู้ว่าชายผู้นั้นบุกรุกป่าไม้สร้างรีสอร์ทเขาจึงต้องรับมือกับคนที่ทำผิดกฎหมายไม่ให้ลอยนวลและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองเพื่อให้เธอกลับคืนมานะครับเรื่องนี้ก็พระเอกของเราก็คือบิ๊กเอ็มนะครับรับบทเป็นเสือกินสักนะครับประกบกับปูเป้นะเรื่องย่อนี้นะครับผมก็จะบอกว่าตัวพระเอกของเราเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้หนุ่มผู้ยึดมั่นในอุดมคตินะครับเขาเนี่ยไล่ล่านะครับผมปราบปรามพวกแก๊งค้าไม้เถื่อนนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งพ่อของหญิงสาวคนรักของตัวเองนะครับที่กระทำผิดกฎหมายนะแต่ว่าความรักของเขาเนี่ยก็พังทลายลงนะครับเมื่อเสือกินสักเนี่ยถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนฆ่าแม่ของหญิงคนรักนะครับแล้วทำให้เธอเนี่ยไปรับมั่นลูกชายมหาเศรษฐีนะครับเพื่อประชดรักครั้งนี้นั่นเองนะครับเพื่อประชดเสือกินสักครับแต่ว่าเธอไม่รู้เลยว่าคนที่เธอเนี่ยรับมั่นด้วยนะครับบุกรุกป่าไม้เพื่อสร้างรีสอร์ทนะครับทำให้เสือกินสักเนี่ยต้องจัดการกับชายหนุ่มผู้ที่เป็นคู่มั่นของคนรักของตัวเองเนี่ยแล้วก็เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองด้วยนะครับอ่ะอันนี้เป็นเรื่องราวในละครนะครับผมที่เขาได้ให้เรื่องย่อมานะหลายๆคนเนี่ยก็เห็นว่าจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถูกปรับจากนวนิยายเยอะนะครับอ่ะโอเคก่อนที่เราจะย้อนไปในเวอร์ชันนิยายนะครับเดี๋ยวเรานะฮะจะไปอ่านในเวอร์ชั่นของอาหลองภักดีวิจิตรกันบ้างนะครับอาหลองภักดีวิจิตรเนี่ยเคยสร้างในปีพศสอง พันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั่นเอง ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับโหนานมากๆเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องย่อในเวอร์ชันภาพยนตร์ก่อนละกันก่อนที่จะไปอ่านในเวอร์ชั่นของนิยายนะครับเรื่องย่อเสือกลิ่นสักเด็กกำพร้าที่ถูกพระชุบเลี้ยงเป็นเด็กวัดโดยเสือมีเพื่อนสนิทเป็นเด็กวัดด้วยกันคือก้อนนอกจากนี้เขายังสนิทสนมกับป้อมหรือทรงยศกับแป้วหรือธนิษฐาสองพี่น้องลูกเศรษฐีที่บ้านอยู่ใกล้วัดแต่เสือก็เคยมีเรื่องกับอนิรุทธลูกเศรษฐีนิสัยไม่ดีอีกคนเช่นกันเสือโตเป็นหนุ่มเขาเป็นคนเรียนเก่งก้อนเพื่อนของเขาจึงส่งเสียให้เสือได้เรียนต่อและเสือเลือกที่จะเรียนเกษตรแม่โจ้ที่เชียงใหม่เสือไปลาธนิษฐาผู้หญิงที่เขารักแต่ไม่กล้าอาจเอื้อมเพราะความแตกต่างของฐานะทั้งที่คณิษฐาเองก็รักเสือเช่นกันแต่ธนิษฐายังมีอนิรุทธคู่ปรับของเสือในวัยเยาว์มาชอบอยู่อีกคนด้วยความเป็นคนจริงและมีน้ำใจของเสือทำให้เขาได้เพื่อนร่วมรุ่นอีกคนที่เป็นอดีตนักเลงเลิศแหลมฉานรวมทั้งได้รู้จักและมีพระคุณกับพ่อเลี้ยงทวีพ่อเลี้ยงที่มีอิทธิพลอยู่ที่ลำปางคนหนึ่งในปีสุดท้ายก่อนจบเสือได้ไปเจอกลุ่มคนตัดไม้เถื่อนที่มีเสือเทิมเป็นหัวหน้าเสือต้องการจะเข้าจับกลุ่มจึงต้องต่อสู้กับเสือเทิมความเป็นคนจริงและฝีมือของเสือทำให้เสือเทิมยอมล่าถอยและรับเสือเป็นเพื่อนหลังจากเสือเรียนจบเขาไปทำงานที่ลำปางพ่อเลี้ยงอิทธิต้องการใช้เงินติดสินบนเสือให้ตีตราไม้เถื่อนแต่เสือไม่ยอมพ่อเลี้ยงอิทธิจึงส่งคนมาฆ่าเสือแต่ไม่สำเร็จเสือไปตีตราไม้ในป่าให้สัมปทานของแม่เลี้ยงแสงทองโดยที่แสงทองมีอคติกับพนักงานป่าไม้ว่าชอบเรียกเงินแต่เสือก็พิสูจน์ตัวเองจนแสงทองเกิดความรักในตัวเสือนอกจากนั้นเสือยังช่วยแสงทองเอาไว้จากการถูกนบหัวหน้าควานช้างเอาเปรียบและกลั่นแกล้งอีกด้วยเลิศเข้าไปตีตราอายัดไม้เถื่อนของพ่อเลี้ยงอิทธิจนพ่อเลี้ยงอิทธิโกรธและสั่งฆ่าเลิศโดยที่เสือมาช่วยไม่ทันพ่อเลี้ยงอิทธิได้หุ้นส่วนคนใหม่จากกรุงเทพคืออดิรุธที่เดินทางมาลำปางพร้อมกับธนิษฐาที่เป็นคู่มั่นเมื่อเสือทราบข่าวก็เสียใจมากโดยไม่รู้ว่าธนิษฐายังรักเขาอยู่พ่อเลี้ยงอิทธิและนบจับแสงทองไปเพื่อต่อรองกับเสือเสือเดินทางไปตามนัดเขาจึงถูกคนของพ่อเลี้ยงอิทธิซุ่มโจมตีและพ่อเลี้ยงทวีและเสือเทิมก็พาคนมาช่วยเสือและปราบพ่อเลี้ยงทวีได้ทัน
ทางนี้เกิดเรื่องแล้วค่ะ อยู่ดีๆ สามหนุ่มทหารเสือบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ซันพิชยดลและบิ๊กณัฐชัย จากละครร้อยป่า ทะเลาะกันรุนแรงเลยค่ะ แถมยังมีสาวสวยเพียงหนึ่งเดียวเนสนิสาชนร่วมอยู่ในเหตุการณ์ชุลมุนนี้ด้วย เบื้องหลังฉากนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายนะคะ ไหนจะต้องจำบทที่ย
อันนี้เป็นเรื่องราวจากใน เวอร์ชันภาพยนตร์นะครับซึ่งมีความแตกต่างจากในละครนะเพราะว่าเมื่อกี้ที่อ่านในเวอร์ชันละครไปนะครับคือพระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาอันนั้นคือเขารักกันแต่ว่าด้วยความที่พระเอกเนี่ยถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนฆ่าแม่ทำให้นางเอกเนี่ยต้องไปแต่งงานกับอดิรุธนะครับธนิษฐาเนี่ยไปแต่งงานกับอดิรุธเพื่อประชดนะเพื่อประชดเสือกลิ่นสักนะครับแต่ในคือในเวอร์ชันนี้เนี่ยเสือเนี่ยไปเรียนต่อนะครับแล้วก็คือไปได้เจอคนมากมายนะครับแล้วก็เข้าไปเข้าไปปราบปรามนะครับผมพ่อเลี้ยงผู้มีอิทธิพลนะครับที่มาตัดไม้เถื่อนนะครับแล้วก็ได้มารู้ที่หลังนะครับผมว่าธนิษฐาเนี่ยเป็นคู่มั่นกับอดิรุธนะครับทำให้เสือเนี่ยมาเสียใจในตอนหลังนะแต่คือตอนนี้เนี่ยเสือเนี่ยเขาเจียมตัวเขาไม่ได้รักกับธนิษฐานะครับแต่ในเวอร์ชันละครเนี่ยคือเขารักกันอยู่แล้วอ่ะอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปอ่านในเนื้อหาของนวนิยายกันบ้างนะครับว่านวนิยายเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมจากเด็กกำพร้าจากบ้านป่าทางภาคเหนือกลายมาเป็นเด็กวัดในเมืองหลวงแล้วกลับสู่ป่าในฐานะพนักงานป่าไม้ผู้รักษาป่าไม้ของชาติต้องต่อสู้กับความอยุติธรรมการดูถูกเหยียดหยามการแบ่งชั้นวรรณะทางสังคมโดยที่เสือได้รับการสั่งสอนจากหลวงตาให้ยึดมั่นในความดีและความรักระหว่างเพื่อนต่อเพื่อนที่เรียกได้ว่าเพื่อนแท้นำมาให้เขาต้องต่อสู้กับอุปสรรคนานาไม่ว่าจะเป็นการงานหรือความรักเสือกลิ่นสักเป็นเด็กกำพร้าที่ติดตามหลวงตาบุญเดินทางเข้ามาเป็นเด็กวัดที่กรุงเทพเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้เรียนจนจบชั้นม หก จากนั้นก็สามารถเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนเกษตรกรรมแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ด้วยเงินที่ก้อนเพื่อนของเสือช่วยเสียสละส่งให้เมื่อจบแม่โจ้แล้วเสือก็ได้เข้าเรียนต่อที่คณะป่าไม้ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่จังหวัดแพร่เรียนตามหลักสูตรสามปีจนจบได้อนุปริญญาเสือได้รับราชการเป็นพนักงานป่าไม้ที่กองบำรุงกรมป่าไม้โดยได้รับเงินเดือนชั้นตรีเดือนละ สี่ร้อยสี่สิบสาม บาทได้รับมอบหมายให้ทำงานด้านปราบปรามการลักตัดไม้ทำลายป่าโดยเริ่มต้นทำงานที่จังหวัดอุตรดิตถ์เสือทำงานด้วยความสามารถกล้าหาญปฏิบัติหน้าที่อย่างมีอุดมการณ์ด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงต่อหน้าที่ไม่รับสินบนชีวิตของเสือต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆจากศัตรูมากมายทั้งในด้านหน้าที่การงานและด้านความรักที่เขามีต่อธนิษฐาลูกสาวของคุณหลวงทรงธรรมแต่เสือก็มีผู้เป็นมิตรที่รักและหวังดีต่อเขาให้ความช่วยเหลือเขามากมายเช่นกันด้วยภาระและหน้าที่ความรับผิดชอบที่มีมากขึ้นเสือกลิ่นสักเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่มีอุดมการณ์ต้องผจญกับการฉ้อโกงการทรยศหักหลังการต่อสู้แย่งชิงผลประโยชน์ของผู้มีอิทธิพลต่างๆเสือกลิ่นสักจะเอาตัวรอดและผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้อย่างไรติดตามพบกันในเล่มอันนี้คือนวนิยายนะครับเป็นเรื่องย่อของนวนิยายนะอ่ะในเวอร์ชันนวนิยายนะครับผมกับเวอร์ชันในภาพยนตร์ของอาหลองภักดีวิจิตรเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะแต่ว่าในเวอร์ชันของละครช่องเจ็ดสีเนี่ย อาจจะมีการปรับเปลี่ยนพล็อตนะครับอาจจะปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับปัจจุบันนะหรืออาจจะปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันดูน่าสนใจขึ้นอ่ะอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของทุกๆคนนะครับก็รอลุ้นแล้วกันนะครับผมว่าจะออกมาเป็นยังไงมีหลายๆคนแย้งนะครับผมว่าตัวของเสือกลิ่นสักเนี่ยในเวอร์ชั่นไม่ว่าจะเป็นนวนิยายหรือจะเป็นภาพยนตร์เนี่ยคือเขาจะทำให้ตัว character ของเสือกลิ่นสักเนี่ยเป็นคนที่ไม่ขี้เหร่เออเป็นคนที่ขี้เหร่นะครับไม่ได้แบบหล่อหรืออะไรหลายๆคนต้องคิดว่าเฮ้ยบิ๊กเอ็มมาเล่นในเรื่องนี้เนี่ยเลยดูหล่อไปนะเสือกลิ่นสักนะครับอ่ะแต่ก็อาจจะเป็นในเวอร์ชั่นสองพันสิบเก้าไงในเวอร์ชันใหม่ไงเสือกลิ่นสักก็แบบเฮ้ยดูหล่อขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยให้สมกับเป็นพระเอกละครอ่าอันนั้นเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์ก็ตามนวนิยายไปนะครับอ่ะก็แล้วแต่นะครับผมใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมแล้วถ้ามีเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป